ฝนตกลมแรงมากครับผม ลม ลมแรงมากเลยครับ ฝนตกครับผม ลมบักแฮงเลยผม ใบกล้วยปลิววนๆ เลยครับผม ใบกล้วยครับ ใบกล้วยปลิววนๆ เลย ลมแฮง ลมแฮง ลมแฮงครับ ฝนตก ลมอย่างแฮงเลย บ่มีฟ้านะครับเด้อ บ่มีเสียงฟ้า บ่มีฟ้าเหลื่อมฟ้าแลบนะครับเนาะ เป็นฝนพายุธรรมดา โอ้ เป็นต้นไม้ ลมแรงครับ ไม้ไผ่ปลิววนๆ เลยครับ ลมแรงมากครับ ต้นใบกล้วยครับ ลมแรงมากครับผม โอ้โห หนัก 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 ครับ ลมครับ ลม ลมอย่างคักเลย ลมแรงนะครับ ฝนตกลมแรงครับ ลมแฮง ลมแฮง ลมรถ ลมรถ นี่ ลม ลมเลยครับ ลมแรงมากครับผม ลมครับเลย ฝนตกครับผม วิถีชีวิตเกษตรกรครับ ฝนตก ดีบ่มีเสียงฟ้าเสียงฝน บ่มีเสียงฟ้านะครับเนาะ ฟ้าไม่แลบฟ้าไม่ร้อง ก็ถือว่าดีอยู่ จะลมมันคือ มันมุมนี้ครับ มันลมเลย ต้นอ้อยปลิวไสวเลยครับ ต้นอ้อยปลิวไสวเลย ปลิวไสวเลย ถ่ายอยู่ในสวนครับผม ถ่ายในสวนครับเนาะ ถ้าแม่นสมัยเก่านี่ จะไปหาไต่อึ่ง ผมว่า โอ้ ลม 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 ลมอย่างคักเลย เที่ยวตกเซา เที่ยวตกค่อย เที่ยวตกแฮงนะครับ เที่ยวตกค่อย เที่ยวตกแฮง ขึ้นกับตั้งพุ่น ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลย โอ้โห หนักครับ หนัก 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 ขึ้นไปไกลนะครับ ไปไกล หนักเลยครับ เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้นี่แหละครับผม สวัสดีครับ